สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนก็คงเห็นข่าวแล้วว่าทางละครสัจจะในชุมโจร จะมีการเปลี่ยนตัวพระเอกในสามตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนจากพี่อ๋อมอรรคพันธ์มาเป็นบิ้กเอ็มกิตฤทธิ์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสาเหตุไหนทำไมทางค่ายต้องเปลี่ยนตัวพระเอกกลางคันแบบนี้ และการเปลี่ยนตัวพระเอกกลางคันจะมีผลกระทบอะไรกับเนื้อเรื่องหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยครับ อันนี้ผมบอกตามตรงเลยนะครับว่าผมตกใจพอสมควรเลยนะครับ ตอนเห็นข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนตัวพระเอกของละครเรื่องนี้ และเท่าที่ผมไปหาข่าวมานั้น การเปลี่ยนตัวพระเอกครั้งนี้ สาเหตุก็น่าจะมาจากการป่วยของพี่อ๋อมนี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมทราบข่าวมา พี่อ๋อมเขาก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่นะครับ จึงทำให้ไม่สามารถกลับมาถ่ายทำละครเรื่องนี้ให้จบได้ เพราะว่าตอนนี้ทางค่ายได้ถ่ายทำไปแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ สาม ตอนนะครับ ที่ยังไม่ได้ถ่ายทำ ทางค่ายจึงจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาโดยการหาพระเอกคนอื่นมาเล่นแทน ซึ่งทางค่ายก็ได้เลือกให้ บิ้กเอ็ม มารับบทนี้แทนไปนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนตัวพระเอกกลางคันในครั้งนี้ ผมก็ว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียกันก่อนดีกว่านะครับ ผมว่าข้อเสียใหญ่เลยของการเปลี่ยนตัวพระเอกในครั้งนี้ คือมันอาจจะทำให้เนื้อเรื่องดูไม่ประติดประต่อกันนะครับ คือถ้าจะให้ บิ้กเอ็ม มาสวมบทต่อจากพี่อ๋อมเลยเนี่ย ผมว่าคนดูต้องไม่อินอย่างแน่นอนเลยครับ บางทีอาจจะทำให้แฟนๆละครเสือสั่งฟ้าบางคนนั้นเลิกดูไปเลยก็ได้นะ ซึ่งถ้าคนพวกนี้เลิกดูมันต้องส่งผลกระทบต่อเรตติ้งของละครอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของ บิ้กเอ็ม เขานะครับ แต่ถ้าเลือกได้ผมก็อยากให้พระเอกคนเดิมเล่นจนจบเรื่องมากกว่า ดังนั้นถ้าเกิดจะเอา บิ้กเอ็ม มาเล่นแทนพี่อ๋อมนั้น ว่าก็ควรต้องมีการปรับเนื้อเรื่องกันสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้น ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีของการเปลี่ยนตัวพระเอกครั้งนี้กันบ้างนะครับ ผมว่าการเปลี่ยนตัวพระเอกมาเป็น บิ้กเอ็ม ครั้งนี้มันก็มีผลดีอยู่นะครับ ต้องยอมรับนะครับว่า บิ้กเอ็ม คือพระเอกที่มีฐานแฟนคลับสูงมากๆ ซึ่งการที่ บิ้กเอ็ม มารับเล่นในละครเสือสั่งฟ้าครั้งนี้ ผมก็เชื่อว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับของ บิ้กเอ็ม นั้น ต้องตามกันมาดูอย่างแน่นอน อย่างที่บอกครับ แฟนคลับของ บิ้กเอ็ม นั้นมีจำนวนเยอะมาก แต่ถ้าคนพวกนี้พากันมาดูละครเสือสั่งฟ้าแล้วก็ เรตติ้งต้องสูงขึ้นอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ อันนี้ผมขอเสริมหน่อยนะครับ การที่ละครถ่ายไปออนไปนั้น ผมว่ามันก็มีข้อดีเหมือนกันนะ เพราะทางค่ายสามารถสำรวจความต้องการของแฟนๆได้นะครับ และจะสามารถทำตอนจบออกมาได้ตามที่แฟนๆอยากเห็นนะ อย่างเช่นแฟนๆอยากจะเห็นเสือเมฆกับผู้การยิ่งยศกลับมาเซอร์ไพรส์ในตอนจบนะครับ ซึ่งถ้าทางละครทำตอนจบแบบนี้ออกมาได้ รับรองว่าเรตติ้งในตอนจบนั้นต้องปังอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ท้ายที่สุดนี้ยังไงผมก็ขอให้พี่อ๋อมหายป่วยและกลับมาแข็งแรงไวๆนะครับ และถ้าบิ้กเอ็มต้องมาทำหน้าที่แทนพี่อ๋อมจริงๆแล้วก็ ผมก็เชื่อว่าบิ้กเอ็มนั้นต้องทำได้ออกมาดีอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ